มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะได้เปิดเวทีระดับประเทศค่ะนำทัพนักแสดงนะคะจากทุกภาคของไทยโชว์ศิลปะวัฒนธรรมสามเวทีใหญ่ในโคราชค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรมจัดการแถลงข่าวการจัดงานศิลปะวัฒนธรรมอุดมศึกษาค่ะครั้งที่ ยี่สิบสอง ดดาษศาสตร์ศิลป์แผ่นดินสยามที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราชค่ะโดยได้รับเกียรติจากนายสยามสิริมงคลค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานศิลปะวัฒนธรรมอุดมศึกษาครั้งที่ ยี่สิบสอง ค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาซึ่งคณะกรรมการส่งเสริมและประสานงานศิลปวัฒนธรรมอุดมศึกษาค่ะกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ในการจัดงานค่ะซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีค่ะแล้วก็ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราชพบกับการแสดงจาก หนึ่งร้อยหนึ่ง สถาบันอุดมศึกษาการแสดงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุดค่ะก็จะมีนักแสดงนะคะเดินทางมาจากทั่วประเทศค่ะจำนวนกว่า สองพัน คน
พร้อมกันนี้ค่ะยังมีพิธีเปิดสุดยิ่งใหญ่ไฮไลท์ของพิธีเปิดเป็นการชุดการแสดงเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีดอกเตอร์รัตนาพวงประยงศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทยเป็นผู้ออกแบบการแสดงแสดงโดยตัวแทนนักศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษาทั้งสี่ภูมิภาคและการแสดงของนายกำปั้นนิธิวรไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาศิลปะการแสดงเพลงโคราชร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาพร้อมการจัดการประกวดวงโปงลางชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการนี้นะคะยังมีการทัศนศึกษาเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นสามฐานการเรียนรู้ด้วยกันค่ะได้แก่ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่งอู่อารยธรรมชาวโคราชในอุทยานธรณีโคราชฐานการเรียนรู้ที่สองศิลปะวัฒนธรรมเมืองเก่านครราชสีมาและฐานเรียนรู้ที่สามค่ะพิพิธภัณฑ์เมืองนครราชสีมาและเรือนโคราชภายในงานนะคะก็มีการออกร้านจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมสินค้าท้องถิ่นช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้เมืองโคราชยกระดับคุณค่าทางศิลปะวัฒนธรรมของไทยในทุกมิติด้วยค่ะ
ถือว่าครบถ้วนในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีนะคะซึ่งจังหวัดนครราชสีมานะก็ถือว่ามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานไปกันได้ค่ะในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ